สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาดูนะครับ เครื่องนี้อ่าเป็นเครื่องที่ลูกค้าซื้อไปนะครับ ก็ ประมาณ หนึ่ง ปีแล้วนะครับ ก็มีบริการหลังการขายนะครับ ทางลูกค้าแจ้งว่า มีอาการนะครับ มี เล็กๆน้อยๆนะครับโน่นนี่นั่น ก็มีหลอดไฟหน้าปัดเท่าที่ผมเห็นนะครับ สำหรับวิทยุก็ยังพอฟังได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาฟังลองฟังวิทยุกันเล็กน้อยนะครับ
เจ้าของร้านคุณชลิต กุลสา
แต่มันมั่น
จาก โอ อาร์ ขนมปังกรอบตราโฮ
มันละ
รอพื้นที่ รอ
ก็ การที่จะทำธุรกิจ
พูดได้แต่ถูก
และ
Cool Fahrenheit.
ส่งเสริมเกษตร ก้าวตรงนี้
ของไทยแม่นต้อง
ว่าตายไปนานแล้ว
ครับเท่าที่ดูก็มันก็มี หลายๆอย่างนิดหน่อยนะครับ ก็ เลื่อนฝืดๆนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีหลอดไฟ แล้วก็ อาจจะเช็คสัญญาณนิดหน่อยนะครับ สัญญาณ ดู การภาครับนิดหน่อย ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็คือ ก็แจ้งไว้นะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อของผมไปนะครับ ก็เวลามีปัญหานะครับ ก็ผมก็จะมีบริการหลังการขายให้นะครับ ก็ดูแลให้ตลอดไปนะครับ ก็รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ ลงอะไรผมก็มีมีอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะทำการตรวจเช็คตรวจซ่อมให้ให้เขาหมายถึงว่าดูแลความเรียบร้อยนะครับ เพื่อ จะได้ให้สมบูรณ์สมบูรณ์หน่อยนะครับ ก็เดี๋ยว หลังจาก เปลี่ยนพวกหลอดไฟหน้าปัดอะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับเข็มยังทำงานปกตินะครับ เข็ม Signal Tuning อะไรเงี้ยนะครับ ไฟสเตอริโอก็ ยังติดอยู่นะครับ ก็น่าจะมาตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับ ภายใน ก็แค่นั้นนะครับ ท่านผู้ชมครับ เปิดดูข้างในนะครับ อันนี้ก็คือ การขนส่งมีความเสี่ยงนะครับ อันนี้คือโดนกระแทกมา ก็หมายถึงว่ากล่องกระแทกด้านนอกเนี่ยนะครับ มันทำให้แกนเนี่ยนะครับ แกนวิทยุ ตัวนี้เป็นของอ่าระบบ เอ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม ซึ่งปกติ เอ เอ็ม ผมจะไม่ไม่ได้ไม่ได้รับซ่อมอยู่แล้วนะครับ ก็ตัวนี้เป็นแกนของ เอ เอ็ม มันหักเลยนะครับ มันจะอยู่เงี้ย นะครับ เออเนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ มันมันโดนกระแทกมาหักไปเลย นะครับ ฉะนั้นการขนส่งมีความเสี่ยงนะครับ ส่งไปส่งมาก็ เอ่อมันจะเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ ซึ่ง เอ่อเท่าที่เห็นบ่อยๆ ก็น่าจะตัวนี้นะครับ ที่มันจะหักอยู่บ่อยๆ เวลาส่งโดนกระแทก อันนี้บริษัทขนส่งก็คือ ไปรษณีย์ไทยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งทางไปรษณีย์ไทยมานะครับ เนี่ยหักเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับอ่าอันนี้เป็นตัวอย่างหลอดไฟ หลอดไฟฟิวส์นะครับที่ขาดนะครับ มันจะ ต่อแบบนี้นะครับไอ้แบบนี้ อันนี้เท่าที่ดูเนี่ยมันมันเหลืออยู่ตัวเดียวเลยนะครับ ที่ที่มันยังใช้ได้อยู่นอกนั้นขาดหมดเลย เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ มันมีทั้งหมดหกหลอดนะครับ มันมีตรง ตรงส่อง อ่า วี ยู Signal วี ยู Mid เนี่ยนะครับ ตรงเข็ม วี ยู เนี่ยสองหลอด แล้วก็ตรงป้าย ตรงหน้าปัดนะครับ อีกสี่หลอดเนี่ยเดี๋ยวผมก็ทำการเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ อันนี้มัน มัน เสียไหม้หมดแล้วนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มันมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เท่าที่ดู ตัว อะไหล่บางตัวมันเริ่มบวมๆปูดๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนให้หมดเลย เพราะว่าตอนตอนที่ ตรวจเช็คครั้งแรกเนี่ยนะครับ มัน อะไรพวกนี้มันยังใช้ได้อยู่ แต่ว่าใช้ไปนานๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นอะไหล่แท้เดิมของเขานะครับ มันก็อาจจะมีบ้างนะครับ ที่ว่า พวกนี้มันอาจจะเสื่อมขึ้นมานะครับ ในภายหลัง เดี๋ยวก็จะทำการเปลี่ยนให้ ถ้าที่ดูก็มีสองตัวนะครับ ตัวนี้มันมันบวมมันบวมปูดขึ้นมานะครับ ตัวนี้ กับตัวนี้นะครับสองตัว ก็จะเปลี่ยนตัวนี้ให้ให้ไปเลยนะครับ สำหรับ แกน เอ เอ็ม นะครับ ผมก็จะทำการติดกาวนะครับ กาวอีพ็อกซี่บวกกาวยางนะครับ ตัวนี้ ก็ให้มันอยู่ได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วแล้วตอนนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนอะไรที่เสื่อมไปแล้วนะครับ ตัว C นะครับ capacitor จะเห็นว่าขามันเริ่มเป็นสนิมนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยสภาพคือมันมันเสื่อมนะครับ ตัวนี้ มันก็ยังพอใช้งานได้นะครับ แต่มันไม่เต็มร้อยครับ ประสิทธิภาพเสียงอะไรเงี้ยนะครับ มันจะด้อยลง เนี่ยครับ ขาเป็นสนิมนะครับ ก็ใส่แทน ตัวเก่าสองตัวนี้นะครับ ส่วนหลอดไฟนะครับ ผมก็ใส่ ใส่หมดแล้วนะครับ ตัวนี้ อ่าอันนี้นะครับ มันจะอยู่อย่างเงี้ยนะครับ จะลองเปิดให้ดูกันเล็กน้อยนะครับ อ่า อันนี้นะครับ หลอดไฟมันจะติดแบบนี้ อันนี้หลอดไฟแท้เดิมนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้มีสองหลอดนะครับ อันนี้ผมก็เปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ ตัวนี้ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้อ่าผมก็ได้ทำการปรับปรุงนะครับ ก็เครื่องลูกค้า ส่งมานะครับ ก็คือมีบริการหลังการขายนะครับ ก็มี บกพร่องบ้างนะครับ เพราะว่าอะไร ส่วนใหญ่จะใช้ของแท้เดิมอยู่นะครับ ซึ่งใช้ไปใช้ไปบางตัวก็อาจจะมีเสื่อมบ้างนะครับ ก็มันอาจจะต้องมีเปลี่ยนอยู่บ้างนะครับ เรื่อยๆ เพราะว่า ก็คงจะไม่เปลี่ยนอะไรทั้งหมดนะครับ เพราะว่าอะไรเดิมของเก่าเขาเนี่ยบางตัวคุณภาพมันก็ดีมากนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าตัวนี้มันเกือบห้าสิบปีละ มันยังอยู่ได้เลย ก็แสดงว่าคุณภาพอะไรเดิมเขาก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ สำหรับตัวนี้ก็หลังจากที่ลูกค้าตามที่บอกนะครับ ลูกค้าซื้อไปประมาณหนึ่งปีนะครับ แล้วก็ มี บ้างนะครับ ก็คือตามที่แจ้งไว้ก็คือมีพวกหลอดไฟพวกอะไรนี้แล้วก็อะไรข้างในก็เท่าที่ดูก็มีเสื่อมบ้าง ก็จัดการเปลี่ยนอะไรให้ลูกค้าแล้วนะครับ ตรวจสอบความเรียบร้อยอะไรนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวมา ลองฟังกันเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่ทำการปรับปรุงแล้วก็จะเห็นว่าหลอดไฟเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็สว่างสวยงามเลยนะครับ ติดตอนแรกไม่ติดนะครับ อันนี้ก็ติดละก็คือตอนแรกตอนไปมันก็ติดหมดนะครับ แต่ตอนหลังใช้ไปมันอาจจะหลอด มันอาจจะเริ่มเริ่มเสื่อมเริ่มอะไรนะครับ เพราะว่า บางครั้ง ก็คือถ้าของเดิมยังใช้ได้อยู่ก็ไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับ และตอนนี้ของเดิมมันขาดไปอย่างเงี้ยก็ก็เลยเปลี่ยนให้ไป เดี๋ยวมาลองฟังดูนะครับ ก็หลังจากที่ทำไปแล้วนะครับ
ดังนั้นก็แสดงว่าตัว บทบาทของทางพลเอกเอ่อ
บอกอะไรกันก็อยากให้
แบบหนึ่งนั่นแหละ
ยังกัน
ตอนนั้นที่ผู้ใหญ่
นะครับ ได้ดู
บทน้ำตา
ไหนติดถนนใหญ่หรือว่ายังไงที่แบบ
หมู่บ้านจัดสรรทั่วไปเลยค่ะ ไม่ได้มี ชาติเนี่ยขยายเบา
ความสะดวกในทุก
ผมจะไม่เข้าไปดูใน
ในไตรมาสแรกและไตรมาสสอง
สกุลตนาแม่
แห่งชาติด้วยนะคะ
เออเรื่องหุ้นเรื่องอะไรอย่างนี้นะ ถ้าจะเอาแบบจริง ๆ นี่ต้องน้องโจนะ Easy Money รอบบ่าย ปวดหลังปวดขาเพราะต้องเหยียบ
ครับท่านผู้ชมครับก็อันนี้หลังจากที่ทำการปรับปรุงนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ก็ย้ำอีกทีนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อของผมไปนะครับ TANIN นะครับก็มีบริการหลังการขายตลอดไปนะครับก็คือ เสียอะไรก็ส่งมานะครับ มีการซ่อมแซมให้นะครับ ถ้าท่านไม่มีช่างไม่มีอะไรนะครับก็ส่งส่งมานะครับผมก็มีการดูแลให้ แต่เวลาส่งก็ ดูบริษัทขนส่งดีๆนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าบางทีข้างในอาจจะมีแตกหักได้บ้างนะครับ ครับวันนี้ช่อง taladnatvintage ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ